สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม ก่อนอื่นนั้นต้องขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ เข้ามา Subscribe ให้กับบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ รับชมคลิป ต่างๆนานาเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมเพื่อจะให้ยอด sub ให้ถึง หนึ่งหมื่น sub เร็วๆนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็ได้ผัดผักรวม โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ผัดผักรวม ก็ รวมกันเลยนะทั้งแตงทั้งผักทั้งอะไรอืม กินแบบนี้บ้างนะ ก็ วันนี้จะพูดคุยเรื่องอะไรดีเนี่ยเข้ามาถึงก็ยัง บางทีมันมีหลายเรื่องหลาย อย่างที่อยากอยากจะพูดแต่ว่า อย่างเช่นข่าวเงี้ยเนาะ ข่าวดังอะไรเงี้ยเราก็ อืม อันไหนไม่เป็นตาพูดเราก็ไม่ไม่อยากพูดไม่อยากคุย อืม มีคนเคยดูคลิปผมแล้วก็ ถาม เข้ามาถามผมนะว่า ทำไม ทำไมคลิปผมไม่มี ไม่มีตัวอย่างไม่มีไฮไลท์อะไรเงี้ยเนาะอืม ปกติคลิป คลิปช่องอื่นๆนะ หลายๆช่องเลยนะก็จะมีไฮไลท์อะไรเงี้ย ซึ่งผมเปิดคลิปมาเลยก็แบบเนี้ย เจอเลย คุยกันเลย ผมมองว่าใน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 ความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่า มันก็ดีมันก็ดีเนาะแบบ สำหรับคนที่ชอบนะ เอ่อ แบบประมาณว่าอย่า เรื่องราวในในในเนื้อหาของคลิปอะ ว่าจะมีอะไรเป็น เป็นไฮไลท์อะไรเงี้ย อืม แต่แต่กับกับกันผมมองว่า เหมือนได้ดูแล้วอะไรเงี้ย <laughs> นึกออกไหมเออ เหมือนรู้เรื่องของคลิปแล้วอ่ะอืม มันก็เลย นี่ในความความคิดส่วนตัวของผมนะ แต่คนอื่นอาจจะคิดอีกแบบหนึ่ง ซึ่งซึ่งผมก็ ผมก็ผมก็ไม่ได้ทำไฮไลท์นะ เมื่อก่อนนู้นผมเคยทำนะ อืม แต่ถามว่าบวก บวกกับคำว่า ขี้เกียจตัดต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ มันก็มีส่วนนะ ก็คือแบบเนี้ยอัดคลิปแบบเนี้ย ผมก็ ใส่ไอ ใส่ title ก่อน เนาะ title ก่อนแล้วก็เข้าคลิปเลยนะ อืม คือรูปแบบของแต่ละคนอะ แต่ละคลิปแต่ละ ช่องไม่เหมือนกันเนาะ แต่ที่คล้ายๆกันเลยก็คือมีไฮไลท์ก่อน มีตัวอย่างของคลิปก่อน อืม เขาจะใส่ตัวอย่างเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาใส่ title ดนตรีเสร็จปุ๊บก็ส่งเข้าคลิป แต่ผมรู้สึกว่า เออ เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนมีเหมือนคนดูรู้แล้วไง เหมือนท่านผู้ชมรู้แล้ว ก็เลย ผมก็เลยไม่อยากใส่ บางคนตัวอย่างคลิปนะ เป็นนาทีนะ เกือบนาทีนะ ถือว่านานนะ แต่เอาแบบนี้ดีกว่า สบายสบาย จะมีไฮไลท์หรือไม่มีไฮไลท์ก็ ก็อยู่ที่ อืม อยู่ที่ เอฟ ซี นะ ติดตาม ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะทุกคน ก็ แต่ น้ำ ทางเหนือน้ำอ่าทางเชียงรายทางอะไรก็เริ่มแบบอืม เข้าสู่สภาวะปกติแล้วเนาะแต่ก็ยังมีแบบมีโคลงมีโคลนมีอะไรที่จะต้องทำความสะอาดนะฮะ เพราะน้ำน้ำป่าเนี่ยมันจะมีโคลนเยอะเนาะ น้ำป่ามีโคลนเยอะ พอดีมันไหลเข้าบ้านคนมันก็อย่างนี้แหละ ก็ส่งกำลังใจนะครับให้กับทุกท่านนะฮะ คุยไปเรื่องไหนแล้ว อืม กำลังคุยเรื่องถ่ายทำไอ้ทำคลิป แต่แต่ เข้าใจได้นะว่า คลิปเอ่อ ของช่องช่องอื่นเนาะ ยูทูบเบอร์ที่มีคนติดตามเป็น เป็น เป็นแสนอะว่ากันเป็นแสนนะเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย ระบบการทำงานมันก็จะต่างกันกับ จากช่อง ช่องของผมอย่างเงี้ย ซึ่งช่องผมมันก็แค่ อืมคนติดตามยัง หลักพันอยู่เลยยังไม่ถึงหมื่นเลยครับ มันก็จะต่าง กันเนาะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะทำให้เท่าเทียมได้เพราะว่าหนึ่ง เรายังไม่มีรายได้ เรายังไม่มีรายได้ที่เข้ามา จุนเจือ ในครอบครัวหรือ ในการใช้ชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้น เรา ทำได้ ตอนนี้ก็คือใช้เวลาว่าง นะครับโดยการอัดคลิป อย่างเนี้ยนั่งกินข้าวพูดคุยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพ การถ่ายทำการ อัดคลิปมันก็จะต่างกับคนที่เขาทำแบบเป็นอาชีพ นะครับซึ่งมีรายได้เป็นหลักคนดู อืมเป็นหมื่นหมื่นวิวอย่างเงี้ยต่อหนึ่งคลิปอย่างเงี้ยครับ อืมอย่างนั้นนะผมก็ทำได้ ถ้าผมได้แบบนั้นนะ คนดูยอด คน subscribe เป็นหมื่นหลายๆหมื่นคนหรือว่าเป็นแสนคนหรือว่าแล้วแล้วคนดูคลิปหลักหมื่นเงี้ย นะครับ หลักไม่ต้องหมื่นหรอก เจ็ดแปดพัน หรือว่าหมื่นก็ดีเหมือนกันครับ นั่นนะเราก็จะสร้าง คุณภาพของคลิปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งตอนเนี้ยผมก็ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยพูดให้ฟังเรื่อง อ่าไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้กล้อง GoPro นะ ผมก็จะใช้กล้องโทรศัพท์ผมนี่แหละ นะครับแต่ถ้า ผมพร้อมเมื่อไหร่นะมีเงินหรืออะไรเมื่อไหร่ผมก็จะซื้อกล้อง GoPro เหมือนเดิมนะ อืม เพราะผมก็ ชอบในการ ทำคลิปชอบในการ ออกสื่อ นะครับ เพราะว่าผม มีอาชีพอีกด้านหนึ่งก็คือผมเป็น ศิลปินตลกไง ก็เราไม่อยากเอา เราไม่อยากให้ความสามารถของเราเนี่ย ในการพูดเนี่ย มัน มันล่องลอยไป ตามสายลมหรือไม่มีประโยชน์เลยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมก็เอา ความสามารถหรือว่าสิ่งที่มีประโยชน์ ตรงเนี้ยเอามาไว้ใช้งาน จะดีกว่าเนาะ ผมก็หวังว่าสักวันเนาะจะมี คนดูเยอะแล้วก็ คนติดตามเยอะอะไรเงี้ยครับ แล้ว การถ่ายทำคลิปหรือ การที่เรามีทุนทรัพย์หรือว่า ภาษาบ้านๆก็เรียกว่ามีเงินนั่นแหละ อืม มีเงินเพื่อจะจะเรียกว่าลงทุนก็ได้นะ หรือ หรือเราอาจจะใช้เงินในส่วนตรงที่เราได้มาจากการ อัดคลิปหรือว่า ลงในช่อง YouTube นะครับ รายได้จาก YouTube เราก็จะได้ มีเงินส่วนนั้นที่จะไปทำแบบ มีเวลาที่จะไปทำคลิปหรืออะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะ อืม แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีรายได้จากตรงนี้เราก็ทำงานประจำ แต่คลิปแบบอย่างเงี้ยผมว่า มันอยู่ที่คนดูนะ คนจะดูเขาก็ดูอยู่ สุดท้ายเขาก็ดูอยู่ดีอะครับ ถ้า เอฟ ซี อยากชอบดูหรือว่า อืม ก็ไม่เกี่ยวว่า ไม่เกี่ยวว่าคลิปแบบไหนอะไรยังไง อืม เพียงแต่ผมแค่ อยากมี เอ่อ เขาเรียกอะไร มีกล้องที่ว่ามันมีคุณภาพ จริงๆโทรศัพท์กล้องก็มีคุณภาพนะ แต่ว่า กล้องบันทึก บันทึกคลิปหรือว่าอย่าง GoPro เงี้ยเขา มันจะเป็นกล้องอัดวิดีโอโดยตรงนะ เราสามารถที่จะ หยิบมาใช้ได้เลยนะ โดยการที่เราใช้โทรศัพท์ เราชาร์จแบตไว้เงี้ย เราก็ ตอนนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ เพราะว่าผมเอามา มาอัดคลิปมาให้กับทุกคนได้ดูนะครับ มันก็ แบ่งสรรปันส่วนไม่ได้นะ แต่ถ้า เรามีกล้อง GoPro ตั้งหากเนี่ย เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ ในส่วนกล้องได้ โทรศัพท์เราก็เอาไปทำ อย่างอื่นได้ หรือไม่ก็เอาไปชาร์จแบตได้อย่างเงี้ย โอ้ อันนี้ผมแกะกุ้งนะทุกคน ผัดผักแล้วก็ให้กุ้งมาตัวหนึ่ง แกะเปลือกออก อ๋อ อืม พอดีเลยทุกคน อิ่ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อืม แต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะ พ้นผ่านไป ด้วยดีเนาะ กับบรรยากาศ หน้าฝนนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ในการรับชมคลิปแล้วก็ชมโฆษณาไปด้วยนะครับผม โอเค เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ คลิปนี้โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ